สวัสดีครับเพื่อนเพื่อนพรสงค์ ชวนชมพระครับ สวัสดีทุกท่านอีกครั้งหนึ่ง วันนี้ก็เป็น วัน จันทร์ที่ 20 กุมภาพันธ์ 2566 นะครับ มีพรสงค์ เสนอพระให้ชมกันอีกเหมือนเดิมนะครับ ว่างๆนะ อากาศดีๆ ก็ชมพระกันนะครับวันนี้ ไม่ร้อนมากไม่หนาวมากถือว่าอากาศกำลังใช้ได้อยู่นะครับในช่วงนี้ เดี๋ยวก็ ไม่กี่วันก็สงกรานต์แล้วนะ เข้าฤดูร้อนอย่างเต็มที่รดน้ำขอพรกันอะไรกันอย่างนั้นนะครับ วันเด็กผ่านไปหมดแล้วนะ ก็ยังมา เดี๋ยวก็ไปสงกรานต์พอสงกรานต์แล้วก็ไปโน่นแล้ว การเสร็จแล้วไป สงกรานต์แล้วก็ไปเข้าพรรษา นะ วิสาขบูชาสาฬหบูชา ซึ่งเป็นวันพ่อ แล้วก็ไปวันพ่อนะในหลวง12 สิงหา 5 ธันวา ก็ไปกันตามเนี่ยนะครับ ปีหนึ่งก็ไวๆแป๊บเดียวเข้าเดือน กุมภาพันธ์จะสิ้นเดือนแล้ว ไม่กี่วันก็สิ้นเดือนกุมภาพันธ์แล้ว วันนี้20ไปแล้ว ครับ ค่าใช้จ่ายก็เร็วนะ ค่าผ่อนบ้านค่าผ่อนรถเอ้ย ใช้เงินแบบระมัดระวังนะครับ เพราะว่าเศรษฐกิจไม่ดี ดีสำหรับคนมีสตังค์ คนไม่มีสตังค์นี่ เดี๋ยวซ้ายมองขวา ไหนจะค่านมลูกเอ้ยไหนจะค่า อาหารการกิน นะประจำวัน ค่าเทอม รับรองถ้าไม่ขายที่ขายทางมาซื้อไม่ได้หรอกบ้านรถเนี่ย เราจะว่าผ่อนเขา เงินเดือนหมื่นกว่าบาทก็ผ่อนบ้านผ่อนรถกันแล้วจะกินกันอยู่กันยังไงเนาะ บางที ก็ต้องชอด2 คน 3 คนน่ะ แพงหมดทุกอย่างอะค่าน้ำค่าไฟ ค่าน้ำค่าไฟเอ้ยค่า ก็เรียกว่า ทุกอย่างที่มัน แพงนะครับอันนี้ก็ เราก็มาพูดหลักความเป็นจริงนะครับ แต่จะให้จิตใจดีจิตใจ นะครับ ไม่ จิตใจไม่ วอกแวกนะ ร่างกายดีต้อง บำรุงพระศาสนานะครับ ดูแลพระศาสนา ก็เช้าขึ้นมาก็พระศาสนาที่แหละจะทำให้เรา อยู่รอดปลอดพ้นภัยจากการ ที่เราต้องมา อะไรอ่ะ ต้องมา เจอวิกฤตแบบนี้นะครับพรสงฆ์เนี่ย ถ้าไม่ได้สมเด็จพุทธจารย์โตมาช่วยก็เสร็จเลย ครับยกตัวอย่างเลี้ยงสุนัขจรจัด นะหมา หลายร้อยตัวนะครับหมาพันทาง พี่ๆเพื่อนๆที่ก็มาบ้านผม นะครับผมไม่เอ่ยชื่อแล้วหลายคนก็มาเห็นอยู่นะครับว่าข้าวปลาอาหาร จัดไว้ให้สุนัขจรจัดนะครับอันนี้ก็ ท่านก็เห็นอยู่นะครับ ขอบคุณมากนะครับที่ท่านมาช่วยเหลือ นะครับก่อนขึ้นมานี่ผมก็ทำบุญใส่บาตรเป็นเรื่องปกติ ทรัพย์ของข้าพเจ้าได้มาด้วยความบริสุทธิ์ขอบูชาพระพุทธ ถวายพระสงฆ์จิตใจจำนงมั่นคงต่อพระนิพพาน ขอให้พบดวงแก้วขอให้แก้วหมู่มารขอให้พบพระสิอานในอนาคตการนี้ถึง เมื่อวานผมไปงานบวชนาคนะแหม ถึงว่าเลยนะเขาก็มีโต๊ะจีน ต้อนรับขับสู้นะครับองค์แรกสงเสนอให้ชมกันนะครับ พระที่สวยนะครับเนี่ยวันนี้ จะให้ชมกันหลายๆอย่าง เป็นพระสมเด็จ ครับ เนื้อดีเหมือนกันนะครับ องค์นี้ไม่มีเส้นวาสนาเป็นพระพิมพ์เกศชลุซุ้ม มวลสารผงแป้งขึ้นสวยงามมากนะครับอันนี้ก็ ให้ชมกัน แบบฉบับของพรสงฆ์แหละครับหยิบตลับไหนขึ้นมาได้ก็จัดให้ดูกันนะครับ ขอบคุณทุกท่านเลยที่ติดตามและกดไลค์กดแชร์ แล้วก็ยัง ให้กำลังใจกัน อันนี้มันอยู่ที่กำลังใจ น้ำบ่อน้ำคลองก็ไปลองน้ำใจเมื่อวานผมไปงานบวชนาคเอาโมทนาบุญกัน ถามนาค พระคุณเจ้าบวชเยอะไหมเนี่ยพรรษาหนึ่งโยมอู้ไปมา10 งาน เจอนาค ไปหลายๆงานนะ7 วันละโยม9 วันละ15 วันโรงงานแค่เท่านั้นแต่องค์นี้บอกบวชพรรษา อ้าวเดี๋ยวเราก็บวชพรรษาก็ดีเดี๋ยว พระลูกหลานใกล้ๆพรรษาก็เตรียมเครื่องไปถวายนะครับ เนี่ยมันก็มีเสน่ห์ นะครับถามว่าบวชพรรษานะก็มีนะ เด็กหนุ่มๆด้วยซ้ำกัน บอกบวชพรรษาเลยโยมว่างั้นอ้าวดีแล้ว ผมยังให้ท่านผมน้ำมนต์ที่ผมเลยพระบวชใหม่ เอา บวชใหม่ผมน้ำมนต์ซะหน่อย เป็นไรไปลง ครับ เนี่ย ชมกันนะครับองค์นี้มีหลัง เส้นลวดนะ อ้าวเนี่ยเส้นลวด เส้นลวดมีหลายองค์ครับให้ชม สวยงามดีนะครับ เป็นพระที่ เนื้อจัดมากแก่งหนักนุ่มนะครับ องค์ที่สองนี่ก็สวยดีเหลือเกิน ครับ สวยจริงๆ เขาเรียกว่าสมเด็จ งดงาม นะ งดงามแบบนี้ก็หาดูยากนะครับองค์นี้ไม่มีเส้นวาสนาครับเป็นขอบกระจกตั้งขึ้นอยู่ครับ เป็นพระที่สวยนะ ชมกันแล้วก็ ขอบคุณมากนะครับที่ท่านมีน้ำใจ กดไลค์กดแชร์กดติดตามอันนี้เนื้อจัดมากนะฮะแก่ง สีแดงนั้น ไม่ทราบว่าอะไรนะสีขาวนะรู้ว่าเป็นผง นะครับสีเขียวก็มีนะดูกันไปเพื่อนครับพี่ครับ น้ำบ่อน้ำคลองก็ยังเป็นรองน้ำใจ น้ำอะไรก็แล้วแต่นะ เป็นแพ้น้ำใจหมดน้ำใจนี่การให้ เหมือน ยากายสิทธิ์เหมือน กำลังใจ กายสิทธิ์นะครับ ดูแมวแหมแมวเขาก็น่าจะทะเลาะกันนะครับ ผมเลี้ยงแมวว่าหลายตัวเกือบ20 ตัวเขาเกิดการจะทะเลาะกัน เนี่ยพระเราก็มีให้ชมกัน หลายอย่างนะครับขอบคุณมากนะครับไปงานบวชเขาก็กินเลี้ยงกันทั้งวันนะ บวชเสร็จเขาก็แต่ มีรับหน้านาคกันสนุกสนานเฮฮานะ บันเทิงใจตาม ภาษา ก็ยังมีรับก็อยู่นะเมื่อวานเขาใช้กองยาวตึ้งตังตึ้งตังตึ้งตังเนี่ยบุ้มบึ้มบึ้มบัมเนี่ยนะก็แหมพระสงฆ์ก็ขยับแข้งขยับขาแต่ไม่กล้าเต้นเขา แต่ก็ว่าแหมแก่แล้วยังไม่รู้ แต่เขารำกันนะสนุกสนานนางรำเขาเยอะแยะ บวชนาค ประเพณีของไทยเรา ยังมีอยู่นะ ส่วนมากถึงนี้ก็ใช้แตรแต่องค์นี้ก็ใช้กองยาว กองยาวก็ส่วนมากจะเป็นหนุ่มๆสาวๆ คนแก่เขาก็รำทำตุ้มทำตุ้มทำ ก็ดีอย่างนี้ครับมีเสน่ห์นะครับ เนี่ยองค์นี้องค์ที่สองนะครับเป็นพระ เนื้อดีนะครับดูข้างหน้าดูข้างหลัง องค์ที่สามนี่ ขาวนวลดีเดียวกันนี่นะครับ ลักหลุดไปหมดแล้ว จัดเป็นพระที่ ยังไม่ได้สู่สายตาพี่น้องกันนะครับ เหลืองนะ กล่าวดี แหมแต่ละองค์นี่มดตอมทั้งนั้นนะมดชอบ มันไม่ได้มีรังมดตรงนี้หรอกแต่มดเขาจะขึ้นมาตอมพระ แปลกจริงๆนะครับวันนี้ นะครับนกเขายังไม่มา ครับ นะ คงจะหอมนะองค์นี้นะมีเสน่ห์ ครับก็ บอกกันนะครับประเพณีก็เริ่มกันมาแล้วนะครับบวชนาคกันนี่ก็ไปสงกรานต์นะครับ ขอบคุณอาจารย์เชนะครับก็ ทุกท่านนะครับที่มาเช่าพระพรสงฆ์ ก็แล้วยังมี อีกหลายคนเลยนะครับ เก็บเอาไว้นะฮะเปิดขึ้นมา เห็นแล้วก็ดูดี ก็หยิบมาให้ชมกันนะครับถูกใจก็ โบกมือทักทายนะครับ086 018 3726นะครับ ก็นี่แหละครับ มันจะเหลืออะไรจาก การที่เรา เก็บสะสมไว้ แบ่งปันให้เพื่อนฝูง นะครับ สิ่งที่ พรสงฆ์มอบให้ก็ บางท่านก็มาบ้านผมแหละถูกใจก็เช่าไปนะ บางท่านก็ ว่าจะมาก็ไม่เป็นไรไม่มาก็ไม่เป็นไร แต่พระที่ท่านชอบก็อาจจะ โดนพี่ๆเพื่อนๆ เขาบูชาไปแล้วก็ว่าไปได้ไม่เห็นเป็นไรนะครับขอบคุณอยู่ที่ความพร้อม นะ ได้ไปเราก็เอาเลยหนึ่งส่วน นะ เป็นค่าอาหารสุนัขจรจัดนะครับ ผมจะเปลี่ยนป้ายรถป้ายแล้วที่ติดข้างรถ ป้าย สะพานบุญ ให้ทานหมูให้ทานหมาให้นก ให้ปลา ให้คนแล้วก็วางแล้วไปเถอะเขียนไป ความหมายมันกว้างมากสะพานบุญนะครับ เดี๋ยวจะไปทำซะหน่อยติดข้างรถก็วิ่งบืดไปเลยนะครับ เรียกว่าสะพานบุญนะครับอันนี้ก็ ยังไม่ได้ แต่คิดนั่นแหละ แต่ยังไม่ได้ทำแล้วครับ ว่าไปอย่างนั้นพูดไปอย่างนั้นจะได้ทำเปล่าไม่รู้นะ ตังก็ไม่ค่อยจะมันก็หา ทำก็ได้ไม่ทำก็ได้นะครับ วันนี้องค์ที่3นะครับ ชมกัน อยู่ข้างหน้าก็ต้องชมข้างหลัง นะครับ เมื่อวานก็มีการเทศสอนนาคนะ พระเขาเทศสอนนาค เขาก็ดูดีเหมือนกันนะเทศสอน โอ้โหฝ่าจะ เทศสอนจบ ย่ายายน้ำตาไหลอย่างว่าเลยนะเรื่องปกติ การที่จะ คุณย่าคุณยายนะคุณพ่อคุณแม่นะไม่เท่าไหร่แล้วนะ ถ้าหมอทำฝันนาคนะเขาอาจจะยอม ไอ้นี่เทศเนี่ยโอ้โห ย่ายายเนี่ยน้ำตาเงี้ยคลอเบ้าไปด้วยกันนะครับ เนี่ย ร้องไห้นะ เห็นหลานชายบวช ส่วนมากคุณพ่อคุณแม่ไม่ได้เลี้ยงนะย่ายายเป็นคนเลี้ยง อ้าวว่ากันไป นี่องค์ที่4นะครับโอ้โหนี่เส้นวาสนาขึ้นรอบองค์ สวยงามดีนะครับเป็นพระพิมพ์นิยมนะ วันนี้พรสงฆ์จัดเสนอให้ชมกันแบบ ดูดีอะนะดูมันแบบ ไม่อายไกลไม่อายใครครับดูแล้ว ให้ชื่นใจครับ นี่ก็เป็นพระที่ ความนิยม นะครับในยุคของ ช่วงรัชกาลที่5เนี่ยนะที่4ที่5ครับเป็นพระสมเด็จ สวยงามนะครับ บอกโกงๆเลยว่านะ เนี่ย ได้มาจาก ชุดเดียวกันทั้งหมดพอสงเก็บไว้หลายตลับนะครับทำบุญมา การสร้างวัดนะสร้าง ศาลาสร้างโบสถ์ เนี่ยก็เลยได้พระมา เก็บไว้ให้กับท่านได้ชม วันนี้นะเศรษฐกิจไม่ดี สมเด็จโตช่วยนะสมเด็จโตช่วย ว่าไม่ได้สมเด็จโตช่วยงานนี้ นะ หน่อยไปเลยนะนี่เด็กสมเด็จโตแท้ๆนะ ช่วยเหลือจริงๆนี่อกกระบอกนะพิมพ์นี้นะ อกกระบอกครอบแก้วหนา นะ แล้วยังมีเส้นวาสนาวิ่งรอบองค์ มันก็ ข้างหลังนี่ก็สวยงามจริงๆคนเก่าๆก็ทำแบบปานีตปานีตนะ แหมฝ่าจะตัดฝ่าจะแหมทำพระได้แต่ละองค์เนี่ย งดงามมากบางองค์ยังมีเส้นนิ้วมือเลยนะครับ รอยนิ้วมือ นะเป็นคนโบราณ เป็นคนเก่าๆที่เขาทำไว้นะครับ แต่ยาก นะ หายากนะความสวยงามแบบนี้นะครับ องค์นี้ได้ดูองค์นี้ นี่ก็แปลกดีนะครับไม่แพ้องค์เมื่อกี้นะ ครับนี่ก็ นี่จัดนะ ใกล้เคียงกัน แล้วก็ พอสงฆ์เขาพยายามคัดแล้วก็จัดออกมาให้ชมครับ อย่าลืมนะครับ พระอรหันต์พระในบ้าน พระพ่อพระแม่นะครับ ทำบุญก่อนจะใส่บาตรก็เก็บข้าว ปลาอาหารไว้ให้ท่านสักส่วนหนึ่งนะ เป็น ของคุณพ่อคุณแม่เรานั่นเองนะ จะได้ไว้ให้ท่านทานกันนะครับ อันนี้อยู่ที่ เราเกิดมาได้ทุกวันนี้ก็เพราะคุณพ่อคุณแม่นะ พระเขาเทศดีเหมือนกันนะ อันนี้สงส์ในงานการบวชที่ได้บุญยังไงอะไรยังไง คุณพ่อได้ มากกว่า พอ นาคที่มีภรรยาแล้วภรรยาได้กว่าคุณพ่อคุณแม่อีกนะ อ้าวนี่เนี่ยแปลกอยู่ตรงนั้นผมจับจุดอยู่ ว่าถ้านาคมีภรรยา หรือว่ามีครอบครัวแล้วมาบวชเนี่ย ภรรยาจะได้มากกว่า คุณพ่อคุณแม่คุณพ่อคุณแม่ได้รองลงมาแน่ เป็นที่อย่างนั้นนี่เพราะฉะนั้นนาคเขาถึงไม่ค่อยมีเมียกันพระถึงได้บวชก่อนนะถึงจะมีบวชมาเบียดนะ แล้วก็มาผู้ที่ไปบวชที่ก็ได้บุญทุกคนนะ คนละเล็กคนละน้อยคนละนิดคนละหน่อยพระเขาก็เทศออกมาอย่างนั้นแหละ ฟังเขาคนมากจะคุยกันซะคนจะคุยกันซะเยอะ พระก็เสมไม่ได้กันเลยนะ เอาโยมคุยกันมากๆกับอาตมาก็จบเอวังก็ประกามีประกาศรัชนีนะ เห็นนาคเห็นคุณพ่อนาคก็ไม่ได้ร้องไห้นะคุณพ่อคุณแม่เขาร้อง น้ำตาไหลนะเช็ดน้ำตากันอะไรกันพอเทศสอนนาคเสร็จถึงเวลาเอาได้เวลาแล้วโฆษกก็ประกาศจะนำนาคไปอุโบสถของยาวตั้งแถว อ้าวเครื่องถวายพระ ผ้าไตรจีวรเอาผ้าไตรมาใส่โอ้โหผ่านแว่งกว่าเตรียมตัว ไปบวชกันแห่นาคกันนี่ รอบโบสถ์3 รอบกองยาวเนี่ยแม่ กำลังมาอยู่นั่นแหละนะ กองยาวว่าแต่นี้เขาไม่ค่อยมีเหล้านะ ไม่ให้มีเหล้ากิน ตามบวชนาคตามวัดวาอาราม น้ำจันทร์ไม่มีนะเปลี่ยนนิสัยไม่มา ก็โอเคสนุกสนานก็ตามขอปากของคอ ช่างช่วง4 โมงเช้ามันก็ร้อนแล้วล่ะนะแดดก็เปรี้ยงแล้วนะแต่ยังร้อนไม่จัด ร้อนกำลังดี ตึ้มบัมบึ้มบัมบึ้มบัมรุ่มตุ้มตุ้มบึ้มบัมบึ้มบัมนะ สนุกสนานนะครับงานบวชนาค ประเพณีไทยสนุกกว่างานแต่งงานนะครับ งานแต่งงานสู้งานบวชไม่ได้นะ อันนี้งาน เขาไม่มีดนตรีหรอกเมื่อวาน พรสงฆ์ไปเขาก็เชิญพรสงฆ์ นะ ของบัวไลให้นาคก่อนที่จะไปบวชอ้าวของเขาหน่อย ดีใจเหมือนกันถือว่าเป็น นะสิริมงคล พอนาค บวชเป็นพระเสร็จมาเขาลงมาฉันข้าวเขาพระเขาจะยันโตให้พระใหม่พรมน้ำมนต์ใหม่ ผลสงฆ์ก็โดนเข้าไป 4-5 ดอกปับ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 พระเขาเอามือมาเอา ไม้ผลน้ำมนต์มาพรมให้ก็ดีเหมือนกัน ขอพรอะครับ วันนี้ขอทุกท่านโชคดีมีความสุขมากๆนะครับคิดอะไรสมความบุญมาตรปรารถนา ไม่ต่ำกว่าคนไม่จนกว่าใครนะครับ ให้ร่ำให้รวยนะครับ ความเป็นจริงแล้วนะครับเราจะอยู่ได้ก็ด้วยพวกเราช่วยเหลือกันครับ เจือจุนกัน นะ เหมือนอย่าง องคุลิมานนะท่าน ฆ่าคนมาเยอะแยะนะท่านไปบวชพระกลับใจมาเป็น คนดีสร้างบารมีสร้างสรรค์ นะ ให้คนรักได้เนี่ยเราก็เหมือนกันมีมากก็แบ่งปันให้กับคนไม่มี นี่แหละชีวิตเราจะมีความสุขนั่นเองนะครับ มีความสุขมากๆนะครับ วันนี้ทำงานเริ่มแต่วันแรก ไม่กี่วันก็จะสิ้นเดือนกันอีกแล้วนะครับ สิ้นเดือนเหมือนสิ้นใจ เงินหมดสิ้นไปแล้วใช้หนี้ไม่พอเพลงเขาร้องเอาไว้อ้าวสุดท้ายครับนี่ขอให้ท่านโชคดีนะครับ ร่ำรวยเป็นเศรษฐี มีเงินใช้ไม่ต่ำกว่าคนไม่จนกว่าใคร สุขภาพแข็งแรงด้วยกันทุกคนนะครับสวัสดีครับ